นี่บ้านกระต่าย <laughs> เรามาดูน้องกระต่ายค่ะทุกคน สวัสดีน้องกระต่ายอยู่ไหนนะ สวัสดีค่ะน้องกระต่ายห้ามข้ามรั้ว สวัสดีค่ะน้องกระต่าย ทำไรคะ น่ารักจัง ห้ามป้อนข้าวห้ามข้ามรั้ว ดู เขาไม่ให้เข้าไปข้างในน้องกระต่าย ให้ดูไปข้างนอก มีกระต่ายกี่ตัวแล้วที่เจอหนึ่งตัวแล้วนี่บ้านน้องกระต่าย สวัสดีค่ะน้องกระต่ายน่ารักมาก ดีค่ะน้องกระต่าย น่ารักแท้ น้องกระต่ายมีกี่ตัวหนึ่งสองสาม สวยมากเลย
แลนหนีก่อนมันสิบาดปากโอ้ย ออกมา ให้ทำไม
บ้านกระต่าย มีกระต่ายมีโอ่งให้มีกระต่ายเลย ห้ามข้ามรั้วก็ไม่เข้าไป ห้ามข้ามเขต <laughs> ไม่ข้ามเราก็ไม่ข้ามนะคะ
เป็นเด็กหน่อยยังหัดคือสวยไป ถ้าลุกได้หยิบไปเลยนมเธอเบนหนึ่งขวด หยิบมาเลย
กินหญ้าแห้ง
มันหอนแดดเลย
ขั้นอยู่ ตัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับ
ดูนอนอยู่ตรงนั้นอีกสองตัว อันนู้นหนึ่งตัวแล้วหนึ่ง อันนี้กินหญ้าเฉย นู่นนอนตรงนั้นอีก สองตัว ไม่รู้ มีกี่ตัว อันนี้สีขาว น้ำตาล
โอ้ยฉันจะรีบเอามือลง
เดี๋ยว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  เอานะหนึ่งสองสาม ไม่ได้มันเบลอ เดี๋ยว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 
หัวเราะ
นะหนึ่งสองสาม ไม่ได้แล้วไป อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>